ก็ต้องบอกแบบนี้ครับท่านผู้ชมนอกจากว่า Fortuner คันนี้เขาจะเป็นรถที่ใช้งานง่ายดูแลรักษาง่ายแล้วเนี่ยราคายังประหยัดจากรถใหม่ได้ตั้งอีกเกือบ 500,000 เลยนะค่อนข้างคุ้มมากนะฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ครับผมมี Toyota Fortuner รุ่นยอดฮิตอีกหนึ่งคันมานำเสนอให้ท่านผู้ชมดูนะครับและคันนี้บอกเลยนะครับว่าพิเศษทั้งเรื่องของสภาพแล้วก็ราคากันเลยทีเดียวนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดรถคันนี้กันก่อนดีกว่านะครับท่านผู้ชมอย่างคันนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ก็จะเป็นรุ่น 2.4V นะครับเป็น MODEL MINORCHANGE ปี 2021 ครับเลขไมล์แค่ 53,000 กิโลเมตรเท่านั้นฮะวิ่งมันน้อยมากเลยนะครับแล้วก็ราคาเองตอนนี้ราคากำลังสวยท่านผู้ชม 969,000 บาทเท่านั้นนะครับราคาสวยนะที่นี้คืออะไรนะฮะถ้าดูจากสภาพตัวรถ body ทั้งหมดนะครับความสมบูรณ์แล้วก็เลขไมล์ในการใช้งานต้องบอกเลยว่าคันนี้ค่อนข้างคุ้มครับ คุ้มเลยนะฮะราคา 969,000 บาทถ้าคุณไปดูในตลาดมือสองทั่วไปไม่ใช่เลขไมล์นี้แน่นอน นะฮะอันนี้คือแบบคุ้มมากนะครับแล้วก็ถ้าไปดูตอนที่เขาเปิดตัวตอนนี้เป็นป้ายแดงป้ายแดงเขาประมาณ 1,410,000 กว่าบาทเนาะนะเกือบเกือบล้านห้าแล้วนะฮะแต่ตอนนี้ราคา 969,000 ประหยัดไปเกือบ 500,000 เลยค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ตัวรถสภาพคือต้องจัดว่าใหม่เลยแหละ นะฮะอายุรถก็ไม่ได้เยอะสภาพตัวรถก็ยังดีอยู่เลยก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะคุ้มเลยนะครับอ่ะคราวนี้ก็ท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดสเปคดีไซน์แล้วก็ออปชั่นคร่าวๆของ Toyota Fortuner 2.4V MODEL MINORCHANGE คันนี้กันก่อนดีกว่านะครับก็อย่างที่เห็นเลยนะครับในเรื่องของตัวดีไซน์เองเนี่ยพอเป็น MODEL MINORCHANGE ปี 2021 เนี่ยเขาจะมีความโฉบเฉี่ยวแล้วก็มีความสปอร์ตดูดีมากกว่าตัวปี 2020 เยอะเลย นะคือเป็นตัวปีสัก 2020 19 18 อะไรอย่างเงี้ยโมเดลเขาจะดูแบบ ทื่อๆไปหน่อย <laughs> พูดตรงๆนะครับจะดูแบบไม่ค่อยโฉบเฉี่ยวเท่าไหร่คือดูใหญ่อะดูสวยแต่ความโฉบเฉี่ยวมันหายไปนะครับแต่พอมาเป็น MODEL MINORCHANGE แบบนี้ท่านผู้ชมเนี่ย ได้ความโฉบเฉี่ยวมากขึ้นแต่ความสวยยังอยู่เหมือนเดิมนี่นะฮะเนี่ยแค่เส้นสายกระจังหน้ากันชนก็โอ้ใช้ได้แล้วนะครับส่วนเรื่องระบบเองไฟหน้าก็ LED Light Guiding ให้อยู่แล้วนะฮะไฟตัดหมอก LED อะไรพวกนี้ก็มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าตรงนี้ก็มีให้เนี่ยกำลังสบายกำลังสวยเลยนะสำหรับ Toyota Fortuner คันนี้นะครับหลายๆท่านอาจจะมองว่าระบบไม่ได้เยอะเหมือนพวก Ford Everest อะไรพวกนี้ใช่ไหมผมอยากให้มองอย่างนี้ท่านผู้ชม Toyota เนี่ยเขาเป็นรถที่ใช้งานง่ายเหตุผลที่เขาใช้งานง่ายเพราะว่าระบบเนี่ยแหละท่านผู้ชมให้มา แบบว่าเราสามารถใช้ได้หมดอะ ไม่ได้มีฟังก์ชันเยอะจนแบบว่าบางทีเราซื้อมาแล้วเราก็ไม่ได้ใช้สักทีถึงเวลาต้องไปดูแลรักษามันด้วยซึ่งมันก็ดูแลรักษายากอยู่เนาะ นะฮะในรถที่แบบว่าออปชั่นแบบล้นๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่เนี้ยคือแบบให้มาคือแบบเนี่ยแค่นี้พอแล้วคุณได้ใช้แค่นี้คุณได้ใช้หมดเลยนะฮะ มันจะมีความแตกต่างจากพวกรถที่ระบบเยอะหน่อยนะระบบเยอะก็ต้องศึกษาหน่อยนะฮะต้องดูแลมันหน่อยแต่นี่คือง่ายๆสบายๆ simple simple เลย นะฮะก็ระบบประมาณนี้นะครับส่วนเซ็ตช่วงล่างเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบขับ2นะคุณผู้ชมซึ่งข้อดีของรถสไตล์แบบนี้ที่เป็นระบบขับเคลื่อน2ล้อที่คุณจะได้เลยนะครับหนึ่งเลยฮะคุณไม่ต้องกังวลเลยว่าเจ้าของเดิมเขาจะเอารถไปใช้สมบุกสมบันนะคุณผู้ชมเพราะเท่าที่ผมสำรวจมาทั้งหมดเลยนะครับรถทุกแบรนด์เลยที่เป็นระบบขับเคลื่อน2ล้อเนี่ยเจ้าของเดิมฮะขับบนถนนปกติกันทั้งนั้นเลยฮะไม่มีใครเอารถแบบนี้ไปลุยออฟโรดเด็ดขาดทั้งที่มันก็แอบลุยได้หน่อยนึงนะ แต่ถ้าถามว่าจะไปสู้กับขับ4เรื่องการลุยมันสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะฮะแต่ทั้งเนี้ยคุณจะได้มั่นใจนะว่ารถแบบนี้ไม่มีใครเขาเอาไปลุยแน่นอนช่วงล่างอะไรก็ยัง firm ยังใหม่อยู่เลยนะครับรวมถึงเวลาที่คุณขับขี่เองเนี่ยไอ้ระบบขับ2แบบนี้คุณจะได้ความคล่องตัวมากกว่าพวกรถ 4 wheel drive นะคุณผู้ชมทั้งนี้รถ 4 wheel drive ไม่ใช่รถที่ไม่ดีนะครับรถที่เป็นระบบ 4 wheel drive ทุกแบรนด์เลยเนี่ยเป็นรถที่ค่อนข้างดีท่านผู้ชมแต่ว่าชิ้นส่วนอุปกรณ์มันเยอะขึ้นครับคุณจะต้องดูแลรักษามันมากขึ้นรวมถึงความคล่องตัวในการใช้งานก็จะน้อยกว่าพวกรถขับ2แบบนี้ก็แน่นอนนะ ระบบเยอะขึ้นอะไรมากขึ้นตัวรถก็แบกน้ำหนักมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นความคล่องตัวมันจะหายไปแต่อย่างเนี้ยขับ2เนี่ยระบบไม่ได้เยอะนะฮะชิ้นส่วนอุปกรณ์ไม่ได้เยอะเหมือนขับ4เพราะฉะนั้นเรื่องความคล่องตัวในการใช้งานก็จะมากกว่านะครับแต่ถึงแม้ว่าเขาจะมีความคล่องตัวมากกว่าตัวขับ4นะครับแต่เรื่องความอเนกประสงค์คือพอๆกับตัวขับ4เลยท่านผู้ชมเรื่องความอเนกประสงค์เนี่ยฝาท้ายด้านหลังเองก็เป็นแบบไฟฟ้านะครับกล้องมองหลังก็มีเซ็นเซอร์ก็มีนะครับแล้วก็เบาะแถวที่3เนี่ยถ้าคุณไม่ใช้งานไม่นั่งนะครับสามารถพับเก็บพับแขวนได้ตามปกติเลยท่านผู้ชมแล้วถ้าหากคุณต้องการจะนั่งแถวที่3เนี่ยผมบอกเลยว่า Toyota Fortuner เป็นรถ7ที่นั่งที่เบาะแถว3นั่งสบายมากตัวรถภายในห้องโดยสารค่อนข้างที่จะกว้างกว่ารถแบรนด์อื่นๆท่านผู้ชม โอเค แบรนด์อื่นๆท่านผู้ชมส่วนเรื่องสภาพภายในห้องโดยสารเองนะครับเบาะแถว3อันนี้คือใหม่เลยไม่มีใครนั่งอยู่แล้วนะครับส่วนเบาะแถวที่2สภาพก็อยู่สภาพสมบูรณ์แบบ 100% เลยท่านผู้ชมเปิดเข้าไปดูปุ๊บสะอาดตามาก นะครับอีกทั้งห้องโดยสารแถวที่2เองก็ยังกว้างอีกแล้วก็ยังมีช่องต่อไฟอะไรพวกนี้ครบหมดเลยท่านผู้ชมช่องต่อไฟ12โวลต์ก็มีนะครับช่องต่อไฟ AC แบบไฟบ้านอะไรพวกนี้ก็มีให้อีกนะครับรวมถึงระบบปรับอากาศของผู้โดยสารแถวที่2อันนี้เขาก็มีติดตั้งแยกมาให้ตั้งแต่ที่โรงงานเลยนะครับก็คือแอร์แยกส่วนจากทางตอนหน้านั่นเองนะคุณอยากจะปรับยังไงอะไรยังไงก็แล้วแต่คุณเลยฮะในส่วนของแถวผู้โดยสารตอนที่2เนี่ยคือเราไม่ต้องไปพึ่งคนขับหรือคนนั่งหน้าเขาเลือกปรับลมปรับอุณหภูมิแล้วอันนี้เราปรับแยกได้เลยถือว่าค่อนข้างดีมากๆนะผู้ชมส่วนเรื่องความสะดวกสบายในการนั่งโดยสารของแถวที่2ผมก็ต้องบอกเลยว่าสำหรับ Toyota Fortuner นี่คือผมให้10เต็ม10เลยท่านผู้ชมคือเขากว้างอยู่แล้วแล้วเขาก็นั่งสบายบวกกับช่วงล่าง Toyota Fortuner เป็นรถที่ค่อนข้างนุ่มมากครับอาการเด้งอะไรพวกนี้จะไม่ค่อยมีเวลาที่เรานั่งเราจะได้ feel เหมือนแบบว่านั่งโซฟาอยู่ที่บ้านท่านผู้ชม นั่งสบายจริงๆนะครับสำหรับ Toyota Fortuner คันนี้นะครับ ก็เป็นรถ7ที่นั่งอีกรุ่นหนึ่งแหละท่านผู้ชมที่ผมเชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะรู้คุณสมบัติดีอยู่แล้วเนาะเป็นรถที่ใช้งานง่ายนะครับนั่งโดยสารอะไรก็สบายความอเนกประสงค์ก็มีให้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่นี่ก็ไม่ใช่เหตุผลหลักๆนะที่ว่าทำไมคนไทยอย่างเราถึงชอบรถ Toyota Fortuner ครับ ด้านในสบายใช่ไหมช่วงล่างก็นุ่มอีกอย่างหนึ่งที่ยึดใจคนไทยได้คือส่วนของตัวเครื่องยนต์นั่นเองนะครับอย่างตัวเครื่องยนต์เองก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2GD FTV นะฮะก็จะเป็นเครื่อง 2.4 ลิตรนะครับซึ่งเครื่องเนี้ย หลายๆคนชอบผมเองก็ชอบครับชอบเพราะว่าอะไรพละกำลังแรงม้าแรงบิดเขาให้มาพอดีท่านผู้ชมไม่เยอะเกินไปไม่ล้นเกินไปถ้าไปเทียบกับตัว 2.8 อย่างพวกที่ผมเคยรีวิวไปอ่ะ Toyota Fortuner รุ่น GR ที่เป็นเครื่อง 2.8 เครื่องนั้นนะท่านผู้ชมขับสนุกขับแรงครับแต่ว่าต้องยอมรับว่าเครื่องใหญ่แล้วมันก็กินน้ำมันใช่ไหมบางทีอ่ะเราขับรถแบบนี้ในเมืองหรือไปต่างจังหวัดก็ตามอ่ะเราไม่จำเป็นจะต้องใช้พละกำลังสูงขนาดนั้นเราต้องการพละกำลังที่โอเคพอเพียงไม่แรงไปแต่ต้องประหยัดน้ำมันซึ่งเครื่องนี้ตอบโจทย์ด้านนั้นได้ดีมากท่านผู้ชมและที่สำคัญท่านผู้ชมเครื่องยนต์ตัวนี้หลังการใช้งานก็ใช้งานค่อนข้างง่ายดูแลรักษาง่ายมากท่านผู้ชมบทอยากจะต้องเปลี่ยนอะไหล่ตามการใช้งานคุณเปลี่ยนได้เลยฮะเขามีอะไหล่รองรับอยู่แล้วทั้งอะไหล่ของศูนย์บริการนะครับหรือว่าจะเป็นอู่นอกหรือถ้าคุณต้องการอะไหล่เทียบเขาก็มีอีกคือมีให้เราเลือกเยอะเราไม่ต้องรออะไหล่รวมถึงราคาอะไหล่พวกนี้ก็ค่อนข้างที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายเราไปได้มากนะฮะแต่ทั้งนี้ไม่ใช่ว่าเอาไปปุ๊บแล้วต้องไปเปลี่ยนนะตัวรถเขายังมี warranty อยู่นะท่านผู้ชมนะครับตัวรถเป็นรถปี 2021 ใช่ไหมครับ Toyota เขาจะ warranty 5 ปีเนาะอันนี้ก็ยังมี warranty อยู่นะครับอยู่ยาวไปถึงปี 2026 แบบปีหน้าหนึ่งเรายังใช้กันได้ยาวๆอีกนะอีกทั้งนะครับนี่รถก็เพิ่งผ่านการ service มาเมื่อไม่นานนี้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวรถเองเนี่ยประวัติ service อะไรพวกนี้มีครบให้ตามระยะเลยนะครับถือว่าเป็นรถ Toyota Fortuner อีกหนึ่งคันเลยนะที่ผมอยากจะแนะนำเลยถ้าใครแบบไม่เคยใช้มาก่อนนะครับหรือเคยใช้มาอยู่แล้วแล้วอยากหาเปลี่ยนคันเปลี่ยนรุ่นเปลี่ยนสีอะไรแบบนี้ผมจะแนะนำคันนี้ครับเพราะว่าสภาพตัวรถทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเองเนี่ยสภาพค่อนข้างสดแล้วก็ใหม่มากท่านผู้ชมราคาจำหน่ายเองก็ช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าเราไปได้เยอะมากๆเลยนะครับรวมถึงยังเป็นรถที่ใช้งานค่อนข้างที่จะง่ายเป็นรถแบบ simple simple เลยอะนะมือใหม่ก็ใช้ได้คนที่แบบว่าเพิ่งหัดขับรถอะไรเงี้ยขึ้นมาขับปุ๊บก็เป็นเลยง่ายๆเลยสบายๆได้เลยนะครับสำหรับ Toyota Fortuner 2.4 V MODEL MINORCHANGE คันนี้นะครับอ่ะโอเคเรื่องรายละเอียดตัวรถก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชมคราวนี้เดี๋ยวผมไปทดลองขับดีกว่านะไปทดสอบดูเลยครับว่าตัวเครื่องยนต์ยังมีความลื่นไหลอยู่ไหมแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยสภาพเป็นไงมีอาการตึงตังไหมแต่ทั้งนี้ผมบอกแล้วไม่มี นะรถ Big Auto กว่าที่เราจะเอารถเข้ามาที่ร้านได้เนี่ยเราคัดแล้วคัดอีกนะรวมถึงคันนี้ก็คัดมาเรียบร้อยนะเพราะฉะนั้นเรื่องสภาพค่อนข้างที่จะ perfect เลยแต่ทั้งนี้ถ้านึกไม่ออกว่าจะ perfect และดูดีประมาณไหนงั้นไปดูผมทดลองขับได้เลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับสำหรับช่วงทดลองขับแบบนี้ก็เช่นเดิมนะครับผมก็จะเน้นขับแบบว่าทั่วๆไปนะฮะทั่วๆไปก็คือแบบ ขับปกติเลย นะครับแบบว่าเหมือนที่คนทั่วไปก็ใช้งานกันไม่เน้นซิ่งไม่เน้นใช้ความเร็วสักเท่าไหร่นะ แต่ก็ถ้ามันมีที่โล่งที่ว่างๆให้ผมใช้ความเร็วก็อาจจะลองใช้ดูนะฮะ ปรับไฟ auto ไปเลยแล้วกันนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวขอปรับเบาะนิดนึง นะครับตัวเบาะก็เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะท่านผู้ชม ลองจริงแค่นี้พอละเรื่องระบบนะครับ แล้วก็เรื่องแอร์นะครับท่านผู้ชมอันนี้ผม แนะนำอย่างนี้นะแอร์โตโยต้าเนี่ยใครขี้หนาวก็ใส่เสื้อกันหนาวด้วยนะ แอร์เย็นเร็วโตโยต้าแอร์เย็นเร็วมาก โอ้สัก23พอ นะครับโอเคไปเดี๋ยวมาลองขับกันเลยดีกว่านะครับ เนินเห็นไหม อันนี้แค่เนินหลังเต่า ในบริเวณ Big Auto นะ ยังนิ่งอยู่เลย นะฮะ อ่ะ อีกเนินหนึ่ง เนี่ยนุ่มๆเนี่ย Toyota Fortuner ก็จะนุ่มๆหน่อย สบายๆนะคันนี้ นะครับเน้นใช้งานง่ายๆนะ นะครับแล้วก็อัตราเร่งเองเนี่ยผมว่า 2.4 พอแล้วท่านผู้ชม ขับแบบเนี่ยเจอรถเยอะๆแบบเนี้ย 2.4 คือเหลือแล้ว เหลือไม่รู้เหลือไงนะจริงๆนะฮะถ้าคือคุณไม่ใช่พวกแบบว่าต้องแบบเน้นใช้ความเร็วทำเวลาตลอดอะไรอย่างเงี้ย2.4 พอนะฮะ ถ้าแบบว่าสายแบบทำเวลาเยอะๆชอบความเร็วแบบว่าใช้ความเร็วตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยไป 2.8 จะเหมาะกว่าเนาะแต่ถ้าทั่วๆไปครับเนี่ย คือแรงบิดโตต้า 2.4 ก็พอแล้วนะท่านผู้ชม เติมคันเร่งไวก็เนี่ยวิ่งเนี่ยไม่มีช้าไม่มีอืดนะครับแล้วก็ช่วงล่างเขาจะอาการเด้งจะน้อยท่านผู้ชม Fortuner เนี่ยมันจะนุ่มๆหน่อยนะฮะมันจะต่างจาก ถ้าเป็นคู่แข่งก็ เอเวอเรสต์อย่างเงี้ยเขาจะเด้งๆเอเวอเรสต์อ่ะ นะครับแต่ถ้าเอานุ่มแบบนุ่มมากๆเลยนะให้แนะนำไปดู MU-X ครับ MU-X เขาจะแบบนุ่มลึกนุ่มลึกเลย MU-X อันนี้จะนุ่มแบบนุ่มโอเคนุ่มประมาณหนึ่งนะฮะนุ่มพอๆกันนะจริงๆนะแต่ผมรู้สึกว่า Fortuner เขาจะใช้งานง่ายกว่าเพราะว่าด้วยเนี่ยตัวระบบตัวอะไรก็ไม่ซับซ้อนเนี่ยฮะ เข้าโค้งก็ อยู่ <laughs> ไม่โยนด้วยเนี่ย ถึงผมจะไม่ได้เข้าโค้งเร็วก็เหอะนะ มันก็สบายๆไม่โยนเนี่ย แล้วก็เนี่ยทางขึ้นทางลงสะพานมันจะแบบเป็นพื้นไม่ค่อยเสมอกันท่านผู้ชมมันจะเป็นแบบเดี๋ยวเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นคลื่นอ่ะเดี๋ยวดูอาการนะฮะ นิ่งเลย เนี่ยฮะ เนี่ย อาการตึงตังก็ไม่มีเก็บเสียงก็ค่อนข้างดีนะฮะดีประมาณไหนเดี๋ยวลองเปิดกระจกดู เปิดปิด เนี่ยเงียบกริบเลยพอปิดกระจกปุ๊บเนี่ยเห็นไหม งานประกอบอะไรดีอยู่แล้วนะครับตัว MODEL MINORCHANGE ตัวนี้นะครับตัวเครื่องก็เนี่ย เรื่อยๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้ที่ผมขับออกมาเมื่อสักครู่เนาะยัง Eco Mode อยู่เลยนะ นี่คือยัง Eco Mode อยู่เลยนะผมยังไม่ได้ไปแบบพวก Power Mode อะไรเลยนะท่านผู้ชม นะฮะเดี๋ยว ลองปลด Eco ปุ๊บแหมรอบเด้งขึ้นมานิดนึงอันนี้ยัง normal อยู่ แต่มี Sport ด้วยนะฮะแต่นี้ลองดู feel normal ก่อน มันสบายขับเรื่อยๆได้ เอาจริงๆนะ เปิด Eco Mode แล้วขับได้ Fortuner เนี่ย 2.4 เนี่ย ก็คือแบบคือแล้วขับได้แบบไม่ต้องไปเค้นพละกำลังเขาเยอะด้วยนะ ฮะไปสบายๆได้แล้วก็เนี่ยเบรก ไม่มีหน้าทิ่มท้ายยกเลยนะฮะเบรกอะไรพวกนี้ก็ยังดีอยู่นะครับตัวรถก็เก็บอาการดีอยู่แล้วนะ Fortuner โอ้อ่ะ เดี๋ยวผมขอไป Eco อีกทีหนึ่งเอาจริงๆขับ Eco นะได้แล้ว ไม่นี่ขนาด Eco เนี่ย ไม่ช้านะ ทันเท้าอยู่นะอ่ะเอา normal normal ก็แรงขึ้นมานิดนึง ก็คือ normal คือโหมดปกตินั่นแหละนะฮะ มันก็แรงอยู่ อ่ะเดี๋ยวลองเล่นโค้งตรงนี้หน่อย ดูหน่อยซิเป็นไง นะฮะ แย่เสียดายจังคันหน้าขับช้าไปเร็วไม่ได้เลย แต่ก็นิ่งอยู่นะ เนี่ย เออ ช่วงล่างยังดีอยู่นะท่านผู้ชม ไม่มีแบบตึงตัง ไม่มีหลุดด้วย นะครับ ขับมาเห็นไหมผมเลี้ยวโค้ง ตัวผมแบบไม่มีโยนเลย นะฮะ แล้วก็ถ้าเจอติดๆแบบนี้ก็ไป eco mode ไป ไหลไปเรื่อยๆสบายๆแอร์ก็เย็นเนี่ยท่านผู้ชมเอาจริง ก็เนี่ยตรงนี้ มันใช้ทั่วๆไปได้เลยท่านผู้ชมตราบใดที่คุณไม่ได้เอาไปแบบว่า ไปสมบุกสมบันไปออฟโรดนะ เพราะว่าเขาเป็นแค่ขับเคลื่อน2ล้อนะฮะถ้าออฟโรดยังไงผมก็แนะนำขับ4ท่านผู้ชมต่อให้ขับ2มันพอที่จะแบบลุยได้นิดนึงอ่ะ แต่ถ้าจะเอาลุยจริงๆต้องแนะนำขับ4ฮะซึ่งขับ4เราก็มีนะครับมีหลายแบรนด์ด้วย เอเวอเรสต์อะไรพวกนี้ก็มีนะขับ4นะครับอ่ะ เนี่ยอัตราออกตัวดีเนี่ย eco mode เมื่อกี้เราลอง eco กับ normal ใช่ไหมเดี๋ยวคราวนี้ลองสปอร์ตหน่อยนึงโอ้โห เป็น power mode นะ มันแรงขึ้นแบบเห็นได้ชัดนะผมใช้น้ำหนักเท้าเท่าเดิมนะฮะ น้ำหนักเท้าคือเท่าเดิมเลย แต่รู้สึกว่าแรงขึ้นเยอะครับ เอาอย่างนี้ power mode ถ้าจะใช้นะคุณใช้แบบเร่งแซงแบบนี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะลองแซงคันหน้า รู้สึกว่าคันหน้าขับช้ากันเนี่ยเปิด power mode เร่งแซงไป นะฮะอยากจะแซงอยากจะใช้ความเร็วใช้ได้เลย power mode นี้ เหลือๆเนี่ยพอเพียงเนี่ย พอกลับเข้าเลนปุ๊บก็สวิตช์กลับมา normal ได้นะฮะ จบแล้วใช้อย่างนี้ได้เลยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าความคล่องตัวจะเยอะกว่าขับ4อยู่แล้วนะ เพราะว่าชิ้นส่วนอะไรช่วงล่างอะไรพวกนี้ครับเขาจะน้อยกว่าพวกของ 4 wheel drive นะตัวขับ2ได้ความคล่องตัวมากกว่านะ แหมคันข้างๆเห็นมึงแซงไม่ได้เลยมา <laughs> นะฮะก็ใช้แบบนี้ได้นะรถติดเนี่ย สบายๆเลยฮะ พวงมาลัยอะไรก็ดีเนี่ย ตรงเลยนะ รถพร้อมใช้แล้วจริงๆนะฮะถ้าถามผมนะสำหรับ Toyota Fortuner 2.4V คันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอทดสอบความคล่องตัวอีกรอบนึงแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะลองแบบเปลี่ยนเลนเร็วๆหน่อยแล้วกันแต่ขอพ่วง power mode ไปด้วยเพราะผมรู้สึกว่าพอเปิด power mode ปุ๊บมันมั่นใจมากขึ้นมันเร่งแซงง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ฉิวๆนะฮะ <laughs> แหมชอบนะ เป็นรถที่ใช้ง่ายท่านผู้ชมไม่ซับซ้อนเลยแม้กระทั่งเนี่ยไอ้ Cruise Control เนี่ย Cruise Control ก็จะเป็นแบบ Cruise Control ปกติเลยฮะสวิตช์ก้านอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยปรับขึ้นปรับลงผมเซตไว้ เอา80พอไปเรื่อยๆแล้ว80คือต่อให้มันไม่ใช่ Adaptive Cruise Control อะแต่มีติดรถไว้ก็ถือว่าพอเหมาะท่านผู้ชม คือต้องมีอ่ะกล้องจับความเร็วมันเยอะ แล้วเราผ่านถนนเส้นไหนทุกวันเราจะรู้อยู่แล้วใครเคยโดนกล้องจะรู้เนาะอ๋อเส้นนี้อีกแล้วประจำเลยโดนความเร็วอีกแล้วเรารู้แล้วโอเคมีกล้องเยอะเราก็เนี่ย Cruise Control ไปได้เลยฮะไม่ต้องไปถึง Adaptive หรอก เอาง่ายๆแค่นี้ simple กดแบบกดสวิตช์หนึ่งทีแล้วก็กดดันขึ้นดันลงใช้งานได้แล้วฮะง่ายๆเลยเนี่ยเส้นอยู่80ไม่เกินนี้แล้วถ้าสมมติเส้นเนี้ยเขามีกล้องจับความเร็วอ่ะไม่ให้ขับเกิน80ผมก็เนี่ยสวิตช์แค่นี้พอฮะเนี่ยกดหนึ่งทีแล้วก็ตั้งความเร็วเอาเนี่ย80แล้วไปเรื่อยๆเลยไม่ต้องกดคันเร่งนะจะเบรกก็ค่อยเบรกเอาแค่นี้เนี่ยเน้นใช้งานง่ายๆมันไม่ซับซ้อนนะคุณผู้ชมมันอาจจะไม่ได้มีระบบอะไรเยอะก็จริงนะแต่เนี่ยผมจะบอกเสมอแล้วรถที่ระบบไม่เยอะเนี่ยมันจะใช้งานง่ายไม่ต้องไปศึกษาอะไรเยอะฮะ กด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 ไม่กี่ปุ่มก็เนี่ย <laughs> สวิตช์อะไรได้หมดแล้ว ทั้งนี้ไม่ใช่ว่ารถที่ระบบเยอะไม่ดีนะระบบรถเยอะๆมันก็ดีนะคุณผู้ชมแต่ว่ามันต้อง ใช้เวลาเรียนรู้กับตัวระบบหน่อยอะ แต่ถ้าใครไม่อยากปวดหัวอยากใช้งานง่ายๆเนี่ย ง่ายสุดแล้ว simple เลยนะฮะ paddle shift ด้านหลังเองก็มีเหมือนกันเนี่ย ถอนเกียร์ก็ไม่มีอาการแบบ ไม่มีกระชากเลยเห็นไหมเครื่องทุกอย่างลื่นครับเกียร์ไม่กระตุก ช่วงล่างไม่ตึงตัง จบแล้วเนี่ย ราคา 969,000 บาทท่านผู้ชมคือมันประหยัดเงินจาก Fortuner ป้ายแดงไปได้เยอะเนาะแล้วก็ เรื่อง ของการใช้งานเองอ่ะเราก็ไม่ต้องไปห่วงมากท่านผู้ชมคือ Fortuner อ่ะไม่ใช่ Fortuner สิ รถ Toyota ทุกรุ่นย่อยเขาเลยอ่ะไม่ว่าคุณจะใช้ตั้งแต่แบบเอาแบบคันเล็กๆเลยนะ Yaris อย่างเงี้ย ยันมาตัวใหญ่แบบ Fortuner อ่ะ <laughs> คือรถก็ทนจริงนะมันต้องยอมรับ นะเป็นอะไรที่ทนมากรถ Toyota เนี่ย จะใช้รุ่นอะไรก็ตามอ่ะกว่าจะพังคือแบบบางคน ขับจนแบบว่าพังแล้วทีเหอะจะได้เป็นรถมันยังไม่พังได้เลยนะทนอยู่นานนะครับแล้วเนี่ยก็มีประกันอยู่ไปถึงปี 2026 อีกนะครับประกันของศูนย์ Toyota Thailand นะคือถ้าตัวรถนะครับมีอะไรที่ชำรุดเสียหายนะครับเครื่องหัวฉีดนู่นนี่นั่นอะไรมีไหมระบบไฟฟ้ามีอะไรทำงานไม่เต็มที่หรือว่าต้องเคลมอะไรเงี้ยคุณเคลมได้เลยครับมีประกันไปถึงปี 2026 เคลมได้ทุกศูนย์ Toyota Thailand เลยนะฮะแล้วก็ราคา 969,000 แล้ว คุ้มบอกเลยอันเนี้ยนะฮะซึ่งถ้าใครแบบว่าไม่เคยใช้รถ7ที่นั่งมาก่อนเลยนะไม่เคยสัมผัสเลยคือคุณใช้รถเก๋งมานะครับ หรือคุณใช้พวกแบบรถ crossover ไอ้ SUV ตัวเล็กอะไรแบบนี้ถ้าคุณใช้รถพวกนั้นมาก่อนแล้วคุณอยากจะลองใช้รถแบบ7ที่นั่งใหญ่ๆแบบนี้ถ้าคุณนึกไม่ออกว่าจะไปแบรนด์ไหนนะฮะแล้วคุณกังวลว่ามันจะมีปัญหาเรื่องการใช้งานไหมถ้าคุณมีอะไรตรงนี้อยู่ในใจนะให้มา Toyota Fortuner ท่านผู้ชมไม่จำเป็นต้องเป็นคันนี้ก็ได้เป็นคันอื่นก็ได้ฮะขอให้มันเป็น Toyota Fortuner แค่นั้นพอคุณจะใช้งานได้สบายใจมากเลยแต่ถ้ามาเป็นคันนี้ เนี่ยคันที่ผมขับอยู่เนี่ย Minor Change ปี 2021 รุ่น V เนี่ยคุณจะสบายใจยิ่งกว่าที่ผมบอกได้อีก10 เท่าเลย นะค่อนข้างคุ้มเดาตรงนะฮะไปไงบ้างท่านผู้ชมจากที่ผมทดลองขับให้ท่านผู้ชมดูไปนะครับก็ตัวเครื่องยนต์เองก็ลื่นไหลปกติเลยนะครับช่วงล่างก็ไม่มีอาการตึงตังเลยนะทุกอย่างอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานหมดเลยนะครับแล้วก็จากที่ผมทดลองขับไปผมก็รู้สึกเลยว่านี่เป็นรถที่เหมาะกับคนทุกเพศทุกวัยเลยนะฮะไม่ว่าคุณจะอยู่ generation ไหนก็ตามนะ Gen Y Gen Z อะไรพวกนี้ฮะ Baby Boomer Gen X คือทุกคนเหมาะกับการใช้รถสไตล์แบบนี้หมดเลยฮะแล้วก็รถคันนี้ เหมาะกับการใช้งานในประเทศไทยเป็นอย่างมากท่านผู้ชมที่เหมาะกับการใช้งานในประเทศไทยเพราะอะไรครับหนึ่งครับมันเป็นรถที่ไม่มีความจุกจิกอ่ะ หรือถึงต่อให้อนาคตถ้าคุณเจอแบบเหตุฉุกเฉินจริงๆจะต้องแบบจุกจิกต้องซ่อมต้องอะไรแบบนี้มันก็ซ่อมได้เลยครับไม่ต้องรออะไรทุกอย่างมีพร้อมนะฮะแต่ทั้งนี้ไม่ใช่ว่าเอาไปแล้วมันจะเสียนะผมย้ำนะครับว่าตัวรถเนี่ยพร้อมให้ใช้งานได้ทันทีรวมถึงยังมี warranty อยู่ไปถึงปี 2026 ด้วยนะฮะเป็นรถที่น่าใช้งานเลยนะสำหรับ Toyota Fortuner นะครับก็ถ้าใครสนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามข้อมูลรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมที่ Big Auto ได้นะครับซึ่งถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับตัดสินใจจะเลือกออกรถกับทาง Big Auto นะครับผมก็แนะนำให้ท่านผู้ชมนะไปที่เว็บไซต์ bigautocar.com ก่อนนะครับไปทำเรื่องลงทะเบียนจองแล้วก็ค่อยออกรถภายในเดือนนี้นะครับทาง Big Auto จะให้ส่วนลดไปเพิ่ม 10,000 บาทนะครับแล้วก็ตอนนี้เองนะครับทาง Big Auto เรามีดอกเบี้ยพิเศษตัวใหม่ 1.29% ด้วยนะครับแล้วก็รถ Toyota Fortuner ทุกรุ่นย่อยแล้วก็ทุกปีนะครับสามารถเข้าร่วมโปรแกรมดอกเบี้ยพิเศษตัวใหม่อันนี้ได้ด้วยนะครับส่วนท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่มีบัตรเครดิตและต้องการรูดบัตรเครดิตเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการออกรถสามารถรูดบัตรเครดิตได้เลยนะครับโดยที่ไม่เสียดอกเบี้ยสูงสุดด้วยกันถึง6 เดือนนะครับส่วนตอนนี้ผมก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับถ้าท่านผู้ชมดูคลิปนี้แล้วถูกใจยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้จากทาง Big Auto นะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านมากเลยนะครับสวัสดีครับ